ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา ทรี อาร์ ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี เอ็น ดี ไฟว์ เอ็ม เอ็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอส แคร์ ทรี อาร์ ดี สหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรมหนึ่งจังหวัดหนึ่งความดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่วัดตำรุตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการจัดกิจกรรมหนึ่งจังหวัดหนึ่งความดีเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกห้า ทำบุญถวายสังฆทาน กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ทำความสะอาดลานวัดเก็บกวาดขยะทำความสะอาดห้องน้ำภายในวัดตำรุและกิจกรรมทำความสะอาดอาคารสถานที่ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการทั้งภายในและภายนอกอาคารปรับปรุงภูมิทัศน์ทาสีกำแพงปลูกต้นไม้ตัดแต่งกิ่งไม้บริเวณโดยรอบอาคารโดยมีนายไพบูลย์จิรธานันท์สหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยนายภราดรเอกชนผู้อำนวยการกลุ่มตรวจการสหกรณ์นายธวัฒน์กุ้งทุ่มหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปและนายพีระเดชเดชราเดโชผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์นางสาวปสุดาภูสอดศรีผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งนายพรเทพแก้วประเสริฐนักวิชาการสหกรณ์ด้านชำนาญการตลอดจนพนักงานข้าราชการลูกจ้างกรมส่งเสริมสหกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการฝ่ายบริหารทั่วไปกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารจัดการสหกรณ์กลุ่มตรวจการสหกรณ์กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งและกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สองเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จำนวน สี่สิบ คนสำหรับการจัดกิจกรรมหนึ่งจังหวัดหนึ่งความดีในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกห้า และเพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ปลูกจิตสำนึกให้หน่วยงานองค์กรต่างๆร่วมกันพัฒนาพื้นที่ศาสนสถานให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนและสถานที่ทำงานเพื่อสร้างบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมในสถานที่ทำงานให้ดียิ่งขึ้นเพื่อให้บุคลากรมีส่วนร่วมในการปรับปรุงสถานที่ทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
เพื่อนเพื่อนบอกเราด้วยดิเราก็โม้
ไปตัดงานนะ
เนี่ย ก็ให้เขาเอา เดี๋ยวไปเอา ขนุนตายขนุนต้นใหญ่ต้นใหญ่เหมือนกันแล้ว
นี่มะละกอก็ไม่น่าจะเหลือดูแล้วนี่
ใช่ ครับก็วันนี้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ทั้งข้าราชการพนักงานราชการลูกจ้างนะครับ ก็มาร่วมกันจัดกิจกรรม หนึ่งจังหวัดหนึ่งความดีนะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ในโอกาสท่านทรงพระชนมายุ เก้าสิบ พรรษานะครับก็เราก็จะเริ่มจากกิจกรรมที่วัดตำรุแห่งนี้นะครับ โดยการ เริ่มจากการทำบุญถวายสังฆทานนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีกิจกรรม บำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะครับ โดยการ กวาดลานวัดนะครับทำความสะอาดห้องน้ำ เมื่อเสร็จจากที่วัดตำรุนี้นะครับ ก็จะได้กลับไปที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เพื่อ ทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์รอบอาคารครับ ก็เป็นกิจกรรมเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติกับพระพันปีหลวงในโอกาสที่ท่านทรง
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก